ว้าววันนี้เนี่ยฉันพาเพื่อนๆทุกคนมาอยู่ใน
โอ้
map Cloning นั่นเองซึ่งเราเนี่ยสามารถที่จะใช้เจ้าโคลนของพวกเรานะเพื่อที่จะ obby ผ่านด่านต่างๆและไปยังเส้นชัยให้ได้ไหนทุกคนลองกดโคลนของตัวเองขึ้นมาสิเฮ้ย แง่หวัดด
โคลนนิ่งี
โอ้ยเหมือนฉันเบ๊ะเลยอ่ะอันนี้เหมือนฉันมาก
โอ
มันทำอะไรได้มั่งอ่ะ
้เหมือนฉันเลยอะแต่ว่ามันไม่มีเหล็กอะที่ปากอะ
ที่แต่ว่าตัวของฉันเนี่ยสามารถ summon ออกมาได้เยอะๆๆๆแล้วก็ต่อเป็นสะพานเพื่อที่เราจะได้ obby ไปตรงนั้นได้ด้วยหรือว่าใคร
อ๋อ
อู
เนี่ยอยากจะเป็นเจ้า Grimace Shake เฟรดดี้หรือว่า
้
Skibidi ก็สามารถที่จะเปลี่ยนม็อบตรงนี้ได้แบบนี้เฮ้ย
โอ้
ตัวฉันนี่มันไม่เหมือนกับ Grimace Shake แต่มันเหมือนกับเป็น Grimace ย้วยมากกว่าดิโอ้
ย้วยจริง
นั่นคือคนที่นั่งอยู่ในส้วมดูนายดูข้างในสิเป็นคนวิ่งอยู่
เฮ้ยจริงจริงๆมันเป็นคนหัวเล็กๆเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าในด่านแรกนะคะพวกเราจะต้องต่อโดยใช้โคลนกี่อันมาปรับ
อุ้ย
นายลงมาให้ฉันหน่อยเสียเจ้าโคลนเราจะใช้เจ้าโคลนเป็นสะพานนะอึ๊บ
อุ้ยแค่อันเดียวก็พอแล้ว
ไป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 ฮึบ
สบายสบายครับผม
ฮึบโอเคเรียบร้อยโหอย่างง่ายอ่ะ
ผมจะบอกว่าผมต้องเรียกถึง3อันเพราะอะไรรู้ป่ะ
เพราะอะไรครับ
อะไรครับ
2อันแรกที่มันเรียกออกมามันขึ้นมาข้างบนเลย
อ๋อเหมือนฉันเลยเนี่ย ไอตัวนี้มันก็ขึ้นไปข้างบนเหมือนฉันเลย
<chuckles>
ของแจงก็ขึ้น
เออ
มาฮะด่านต่อไปอุ้ยด่านนี้เราสามารถเอาโคลนเนี่ยมาเป็นแบบว่านอกจากจะเป็นสะพานแล้วเป็นตัวตายตัวแทนให้เราได้ด้วย เอาละนะฉันจะยืนบนโคลนแล้วว้าว ไปเลยครับเจ้านายไปสู่เส้นชัย ตรงนี้เป็นเหมือนกับทางที่เป็นรูนะซึ่งถ้าเราวางตัวโคลนลงไปเนี่ยก็จะสามารถเป็นสะพานให้เราได้เช่นกัน
อ่ะ
ฮึบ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 
ไอ้สามตัวไต่เป็นบันไดขึ้นไปเลยฮะ
เฮ้ยเฮ้ยทุกคน
ว่าไง
ฮะ
ฉันใส่ตัวโคลนขึ้นไปแบบสูงมากโอ้โห
นายไต่สูงไปไหน
เพราะเราร่วง
ฮึบฉันค่อยๆไต่โคลนขึ้นมาแบบนี้แล้วฉันก็ ว้าว เฮ้ยนอกจากตัวโคลนเนี่ยมันจะสามารถเป็นสะพานได้แล้วมันยังเป็นบันไดแบบต่ออย่างสูงอ่ะ
ใช่ปีนได้
โอ้สุดยอด
ไปฮะไปกันต่อครับผม ฉันจะดันเจ้าตัวโคลน Grimace Shake ของฉันไอ้พี่พ่อ เฮ้ยเมื่อกี้นายดันฉันจนสามารถออกไปจากรูได้ขอบใจมากนะเพื่อน
เอาเหรออ๋อมันเหยียบหัวเพื่อนได้ด้วยนี่นา
เฮ้ย กันสิ
เอาไหนไหนฉันขอลองเหยียบหัวนายหน่อยดิ
น่า
เฮ้ยนี่ไงเราไม่ต้องใช้ตัวคนเลยเราใช้กันเองก็ได้
จริง
เออจริงตัวคนไม่มีประโยชน์ละ
เออสามัคคีคือพังอ่ะพวกเรา ไปฮะไปฮะบันไดสู่ความสำเร็จนะคะผม
อันนี้ต้องไต่กี่ชั้นน่ะ
ประมาณ3ชั้นก็พอได้สำหรับสีเขียวนะ ขึ้นมาตัวโคลนของฉันจะช่วยพวกนายเองเดี๋ยวเอ้ยแล้วนายดันตัวโคลนจะไปทำไมเนี่ยเอาละและตอนนี้ถึงเวลาสังเวยตัวโคลนเอ้ยอย่าทำแบบนั้น
ลงไปเลยนายลงไปเลยนะ
พวกนายจะต้อง อ้าว
เอ้า
อ้าว
สมน้ำหน้าโอ้โหตัวโคลนดีฉัน
คนทรยศ
บ้าที่สุดเลยฉันเลยจะต้องมาแบบว่าตั้งแต่แรกเลยเนี่ยต่อกำแพงอันที่3แล้วก็อันที่4
แต่ grimace shake นี่หายไปแล้วนะ
ใช่ grimace shake หายไปแล้วเหลือแต่ตัวฉันที่หล่อเหลาฮึบฮึบโอเค
พอตายแล้วก็หายเลยเหรอ
ตึมเสร็จเรียบร้อยโหตัวพี่ไม้ยังคงเป็นเจ้าส้วมตัวน้อยอยู่นะ
ฉันยังไม่ตายไงฉันไม่เหมือนเลอะละเหมือนนาย
อันนี้เป็นหนามอ่ะเพื่อนถ้าเราโดนเราจะตายแน่เลยเดี๋ยวขอลองดิ
ห้ามโดน
เฮ้ยมันโดนได้มั้งแต่ว่าฉันเห็นอะไรแปลกๆอยู่ในหนามด้วยนะ
เออ
เฮ้ย
อะไรพี่โม่เป็นไร
อุ้ย
ข้ามมาเร็ว
ทำไมอ่ะมันก็ ว้ายเฮ้ยเฮ้ยมีหมาอยู่มีหมาอยู่จุ๊บแจงเฮ้ยเราต้องรีบต่อตัวโคลน
มันทำอะไร
แล้วทำไงอ่ะ
เข้าไปเร็ว
หมาดุหมาดุ
เอ้ยแต่ดูเหมือนว่ามันกัดตัวโคลนฉันเอ้ยเจ้านายฉันโดนกัดแล้วเจ้านายรีบมาว้ายอุ้ย
เร็ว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 
โอ้ยหมาดุอ่ะ
นี่ขนาดเขาล่ามไว้นะเนี่ย
เอาให้อะไรอะดรอป
ใช่แล้วดูข้างหน้านั่นดินั่นอะไรนั่นน่ะ เข้ามาสิฉันพร้อมจะงวบพวกนายและกินแล้วก็ย่อยให้กลายเป็นอุนจิของฉันเอง โอ้ยเจ้านั่นเหงือกบานมากเราจะต้องเอาตัวโคลนลงไปข้างล่างเพื่อให้กดปุ่มให้ได้ไปเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ย ดูเหมือนว่าตัวนี้จะใช้ไม่ได้การเอาลงไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆเพื่อน
ไปกดโคนลงไปเรื่อยๆกดลงไป
ลงไปลงไปลงไป
เรียบร้อย มีแสงเลเซอร์โผล่ขึ้นมาสะพานมาถึงแล้วทุกคนไป
ไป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 
เย่ข้ามไป
เย้
โอ้ขอโทษนะนี่เหงือกเหรอ
ใช่เหงือกไงทำไม
โอ้โห
นายเห็นอะไรเป็นริมฝีปากบนเหรอ
เป็นคน
ใหญ่
เออตอนแร
เหงือก
เชียว
กดูเป็นอย่างนั้น
นายไปไหนอะ
อ้าวนายไปไหน
สล็อตเอ้า
อุ้ย
พวกนายจะไม่ได้ตายเพราะระบบย่อยอาหารฉันแต่จะตายเพราะ grimace shake ฝันไปเถอะ
อี
ฉันไม่มีวันที่จะกิน grimace shake จนตายอย่างแน่นอนนี่อะไรอะพี่โมตรงนั้นมีน้ำ grimace อยู่ เราไปไม่ได้ฉันจะเอาตัวคนฉันเป็นแบบว่า
สะพานสะพาน
เธอเป็นสะพานต่อเป็นสะพานต่อเจ๊ค่อยๆเจ๊งดึงดึงดึง
โดดข้ามมา
ฮึบ
งานเข้าแล้ว
ฮึบ ค่อยๆทีละนิดทีละนิดโอ้โหเจ้านาย grimace shake ละลายพวกเราค่อยๆหายไปที
ปึ๊บ
อ่า
ละตัวสองตัว
โอ้ฉันจมน้ำ
พวกแกเป็นแค่ตัวโคลนไม่มีสิทธิ์ที่จะมาพูดอะไรกับเจ้านายไปฮะ
โอ้บายบาย
ปึ๊บ
สล็อตต่อทางเข้าไปเรื่อยๆครับผมเสร็จเรียบร้อยยาฮูโหอันนี้ง่ายอ่ะดูดิง่ายมาก
ส้วม
หันกลับไปดูตัวโคนดิ
ตัวโคลนจะค่อยๆสลายหายไปทีละตัว ฮึบ ผ่านมาง่ายขนาดนี้ เอ้ยเดี๋ยวทุกคน
เฮ้ย
ตรงนี้มีหนูยักษ์โอ้โหหนูยักษ์เอ้ยมันค่อยๆสไลด์มามันค่อยๆสไลด์มา
ระวังระวังระวัง่
แง หนูดิบหนูดิบ โอ้ยหนูดิบดีนะมันดิบอ่ะมันไม่ซุก
มันซุกเป็นไง
มันซุกมันก็จะไม่อร่อยไงเราต้องกินแต่ปลาดิบอ่ะ
ดิบมันก็พยาธิดิ
เฮ้ยไม่รู้แล้วตอนนี้ฉันต้องรีบต่อก่อน ฉันกลัวหนูจะดิบมาหาฉันตอนนี้มันอยู่ไหนแล้วเนี่ย โอ้โหมันยังดิบถอยหลังอยู่เลย
เฮ้ยเพื่อน
ทำไมหรอ
ออกมาแล้วอย่าหันหลังกลับไปดูนะ
โอเคฉันเจอแล้วว่ามันคือรูทูส
รูเริ่มเลย
ฉันไปต่อละ ไปฮะต่อทางขึ้นไปเช่นเคย ฮึบ โอเคขออีกชั้นหนึ่งย่า ไปต่อได้ฮะ ว้าว
ฉันเห็นหอ
หออะไรครับ
หอคอยฝรั่งเศส
เฮ้ยฉันก็เห็นเหมือนกันแต่มาดูเป็นสิ่งก่อสร้างไม่ดูเหมือนหอไอเฟลยังไงไม่รู้ดิ
ฉันก็เห็น grimace shake เต็มไปหมดเลยคน
เราค่อยๆต่อทีละนิดทีละนิด โอ๊ย
ขึ้นมาเร็ว
นายสูงนี่ bye bye
ไอ้โคลนบ้าเอ้ย
แล้วนายตก
ใจเย็น
ๆลงไปเป็นแพเลยบ้าที่สุด
นายเกี่ยวคนฉันลงไปด้วย สงสารน้อง
โคตรตลกอ่ะ
ริริริโอเคได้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  ริ ริ ริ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 
มาเร็วมาเร็ว เฮ้ยนั้นสูงเกิน
ว้าวด้านหน้าตรงนั้นเป็นแก้ว grimace shake ทุกคนแต่ดูว่ามันน่าจะกระโดดไปได้เลยนะถ้าเราตกลงไปตรงก้นแก้วเนี่ยอาจจะมีเศษ grimace shake ติดอยู่ก็ได้อึ๊บ ว้ายเฮ้ยเอาโอ้โหอะไรของฉันเนี่ย แก้วมันลื่นแก้วมันลื่น เฮ้ยจ้ะ เรียบร้อย ต่อไป ทำการบิ้วโคลนให้กลายเป็นสะพาน
เฮ้ยมันเหยียบได้ปะเนี่ย
อุ้ยอุ้ยมันเจ็บมันเจ็บน้ำ grimace shake พวกนายก็รู้ว่ามันเป็นสารละลายเลยอะสารละลายดั้ง
อุ้ย
กินแล้วดั้งหายเหรอ
ดั้งแมบแล้วเนี่ยตอนเนี้ยอึ๊บ
อึ๊บ
ออกมาเสร็จเรียบร้อยกระโดดข้ามเค้กมาได้เลยครับจะเห็นได้ว่า grimace shake แก้วนี้เนี่ยเขาใช้ส่วนผสมคือเค้กแล้วก็ของหวานทั้งสิ้นเลยนะไม่น่าล่ะคนที่กินลงไปเนี่ยก็เลยหวานแล้วก็ตายไปเลย
ใช่หวานจนแสบคอเลยอ่ะเมื่อกี้ที่ฉัน
มันหลอกให้เราสร้างโคลน
ใช่ เราต้องสร้างโคลนให้ได้สูงที่สุดสูงกว่าหอไอเฟลไปอีก โห
มันมีวิธีการสร้างที่ดีนะการสร้างที่ดีก็คือการที่เราจะต้องต่อขึ้นไปที่ข้างหน้ามีกำแพงมันจะไม่ล้ม
อ๋อจริงไหมเนี่ยโอเคโอเคฉันจะลองดู
ใช่
ทำวิธีจุ๊บแจงนะคะผมจุ๊บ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 
เฮ้ยเอา
เฮ้ยแป๊บนึงนะโคลนผมหล่น
เฮ้ยวิธีจุ๊บแจงใช้ได้ผลจริงๆด้วยอ่ะเอาหน้าเข้ากำแพงแล้วให้โคลนมันยันไว้
ใช่บอกแล้ว เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยโคลนฉันมันไม่รักดีแล้วตอนนี้
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
โคลนฉันมันไม่รักดีพี่ไหมมันกำลังจะหล่นเอ้ยไม้ล้มโอ้โหชีวิต
ก็กำลังจะหล่นเหมือนกัน
ฉันจะคงเชื่อมั่นกับโคลนฉันได้ไหมเนี่ยตอนนี้มันปริ่มมาก เกือบ
นายจะขึ้นได้ไหม
ใกล้แล้วเพื่อนอีก3 ปี
มาเร็ว
ตอนนี้มันอาจจะยากนิดนึงเพราะว่าทางที่นายยืนอยู่มันแคบป่ะ
ใช่มันค่อนข้างแคบเลยทีเดียวแต่ฉันปีนขึ้นมาได้ละโอเค เย้และนี่อะไรเนี่ย
เอ้ยอย่าดัน
ทำไมอะ
โอ้โห พวกพี่โมเมื่อกี้ดันเจนเกือบตกอ่ะ
โอ้โห
<laughs>
ไม่ใช่ผมนำมาตั้งนานแล้วโดนไม้อย่างเดียว
พี่โมเลยเมื่อกี้อะ
และต้องบอกว่าหลังจากที่เรามาที่หอไอเฟลแล้วตอนนี้เป็นเทพีสันติภาพ
เสรีภาพต่างหาก
เสรีภาพโอเคแล้วเราไปไหนต่อเอ้ยเราไปข้างล่างนั่นไงตรงนี้
อีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่ง
โอ้โหมันก็สบายอะดิมันเป็นแค่ของหวานกระโดดธรรมดาก็ได้ไม่ต้องใช้ตัวโคลนหรอกใช่ไหม
ใช่ไม่ใช้เลยบางทีใช้แล้วตายด้วยตัว
อ่า
แล้วก็สะพานอันดับหนึ่งนะคะผมสะพานสล็อตดูเหมือนว่าตัวด้านล่างของฉันเนี่ยมันจะทะลุลงไปข้างล่างพวกนายดูดิ
โคนอ่ะ
<laughs> มันทะลุลงไปมันคือฐานที่แข็งแกร่ง ค่อยๆเติมค่อยๆเติม
มันโอ้สูงขนาดนี้นี่
อุ๊ยอุ๊ยฉันจะบอกว่า สะพานฉันหายไปเลย
นายจะบอกว่าอะไรนะ
สะพานจะมันเด้งออกไปลอยสู่ความเคว้งคว้างอันไกลโพ้น
เอา
เอ้าตกไปหมดเลย
ใช่พวกนายต้องเร็วๆอ่ะใช้ความเร็วเข้าแทรกไม่งั้นพวกนายจะไม่รอด
เฮ้ย
ปรึ้ง
ไปแล้ว
เอาเป็นไรบั๊กเหรอ
ปรึ้ง ปรึ้งปรึ้ง
เอ้าเวน
เร็ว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 กว่านี้เร็วกว่านี้ เย้
ว้า
ฮ่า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 ฉันเอาตัวโคลนบังไว้ตัวโคลนบังไว้ไม่ให้เพื่อนเข้า
เอ้างง
อ่ะฉันวางไว้ด้วยอะ
จุ๊บแจง บังไว้บังไว้บัง
<laughs>
เอ้า
ไว้
ไอ้ชาโมโดนดีดไปเลย
กระเด็น
พี่ไม้ฉันบอกเลยว่ากองทัพของฉันเนี่ยมันเป็นกั้นทางข้างบนหมดแล้วไม่มีทางที่นายจะเข้ามาได้แน่
ฉันยังขึ้นไม่ได้เลยว้ากระเด็น ทำไมกระเด็น
นายโดนตัวโคลนฉันมันแซะเข้าไปนะสิจุ๊บแจงสร้างตัวโคลนเยอะๆ
ฉันว่าแล้วทำไมขึ้นไม่
ตั้งอยู่พี่
แป๊บนะ
ได้
ผมแบบแค่เรียกตัวคนไม่กี่สิบไม่ถึง10ตัวก็กระเด็นแล้วตอนนี้
มันกระเด็นอยู่แล้วเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยมันมีก้อนตัวโคลนของฉันเป็นล้านๆตัวอยู่ข้างล่างกันดิ
นายเลิกแตกหน่อได้แล้ว
นี่ไง
พวกนายไม่มีทางที่จะมาได้หรอก <laughs> แล้วฉันวางกองกำลังกับจุ๊บแจงไว้ข้างบนเพียบเลยใช่ไหมจุ๊บแจง
<laughs> ใช่ ฉันว่าเป็นแพรอะ
ฉันจะรอดูว่าคนที่ขึ้นมาเนี่ยเขาจะสามารถขึ้นมาได้หรือเปล่าถ้าเจอตัวโคลนของฉัน เรากองกำลังสล็อต รวมตัวกันสู้
เอ้า
เฮ้ยพี่บอลขึ้นมาแล้วพี่บอลขึ้นมาแล้วพี่บอลขึ้นมาแล้ว
คนกระเด็นคนกระเด็น
โอ้โหกระโดดผ่านโคลนฉันมาได้ง่ายมากอ่ะแต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคน
เออ กว่าจะได้
เขาบอกว่าให้เราลอง drop โคลนลงไปตรงนี้ดูซิว่า Grimace Shake มันจะทำยังไงบ้างกับตัวโคลนของเรา
เดี๋ยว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 
หรือ เฮ้ย
ช่วยด้วยอยู่ดีๆฉันก็โดนดีดมาที่นี่เพราะว่าเราสร้างตัวโคลนเยอะเกินไป
ฉันก็เหมือนกัน ไม่ใช่จุ๊บแจงถ้าจุ๊บแจงสร้างตัวโคลนเข้าไปในป่า grimace shake อะมันจะ warp เราแล้วก็ตดเราออกมาตรงนี้เลย
เอา
โห ใส่ตัวโคลนทั้งหมด10ตัวในนี้จัดไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ใส่เรียบร้อยแล้วอะ ปึ้ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เรียบร้อยในประตูเปิดแล้วขึ้นมาเร็ว
ประตูมันเปิด
ว้าวประตูเปิดประตูเปิดโอ้ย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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ยฉันโดนดีด
เราสามารถโดดไปได้ไหม
ตอนนี้ตัวโคลนฉันมันหัวขมำด้วยอ่ะเพราะว่าจุ๊บแจงดีดตัวโคลนฉันลงไปด้วยเมื่อกี้
ฉันไม่ทำอะไรเลยเพื่อน
ฮ่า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  ลาก่อนจุ๊บแจง
เสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยด่านนี้ง่ายจะตายดูดิลาวาเราไม่จำเป็นต้องกลัวลาวาเราก็แค่เหยียบลาวาเล็กน้อยแล้วก็กระโดดให้มันเร็วฮึบเองแค่นี้ไงเห็นหรอ
ฉันเห็นเลือดนายแดงมาเลย
เลือดนายนี่คือไม่
โอ้
แดงแปรดเลย
ฉันไม่เหลือแล้วนะ
แดงแป๊ดเลยอ่ะ
ฉันไม่จำเป็นต้องมีตัวโคลนหรอก ฉันอาศัยตัวเอง ไปฮะ
งั้นนายขึ้นตรงนี้ให้ได้สิไม่ต้องใช้โคน
อ้าวนี่ฉันขึ้นได้โดยไม่ต้องใช้โคลน แต่ที่ไหนล่ะ
<laughs> อย่าคิดว่าฉันไม่เห็น
<laughs> นายไม่เห็นไม่ใช่ว่าไม่มี
ถึงมันจะล่องหน
เฮ้อการไม่เห็นไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับไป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 วู้ฮู้
วิ
เฮ้ยตรงนี้มีหัวนูบอยู่
เฮ้ย
เขาบอกให้สร้างคน10ตัว
ใช่เราลองใส่โคลน10ตัวไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เป็นไง โอ้
โอ้
มันกินไม่ได้มันกินไม่หมดดูดิ
โอ้ฉันติดฟันน่ะ
เหมือนกันฉันติดฟันเหมือนกันฉันต้องใส่เข้าไปเยอะกว่าเดิม
ไหนต้องรอเขาเคี้ยว
เฮ้ย Rainbow Bridge
มันยิงสะพานสายรุ้งออกมา
เฮ้ย
ใช่สะพานสายโรงจุ๊บแจงจุ๊บแจงเข้าไปทำอะไรตรงนั้น
เข้าไปป้อนมันไง
โอ้โหป้าถึงที่
นายโอ้ไปป้อนถึงท
เลยเหรอี่
นะ
เอ้ยเอ้า
อ้าว
เพื่อนทำไมของฉันมันไม่เห็นส่งไปได้เลยอ่ะ
จุ๊บแจงจะต้อง ลงไปโดยที่กดเยอะๆรัวๆเลย
ลงไป ลงไป
กดรัวๆให้มันดันกันเข้าไป
จนกว่ามันจะ10/10อ่ะ
อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
เฮ้ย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 ครบแล้วครบแล้วไปแล้วจ้า
มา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  ตรงนี้เราจะต้องให้โคลนของเราเนี่ยขึ้นไปตรง grimace shake ตรงนี้ให้ได้ จุ๊บจุ๊บ
โอ้โห
แค่2ตัวก็เพียงพอแล้วเพื่อน
ไม่ต้องสองตัวหรอกเรา
นายขึ้น นายขึ้นมารวดเดียวเลยดิ
อย่างหัวนายนี่ไง
ทำไมอ่ะ
นายไม่ขึ้นมารวดเดียวเลยเหรอ
รวดเดียวมันไม่เท่เอาแล้วจุ๊บแจง เธอดันบันไดฉัน
สวัสดี
บันไดโคลนของฉัน
ฉันก็ดันโคนฉัน
เออ นี่ฮะขึ้นมาครับผม
สวัสดี
ขึ้นมาแบบ4ชั้นไปเลยเงียบเสร็จเรียบร้อยทุกคนใช้หลอดดูดนี่
พ
ดูไปแล้วกัน
วกนาย
สวบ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 ว่า
มันได้กลิ่น
พวก
ไง
ไอ
นาย checkpoint มันอยู่ตรงนี้
เอาฉันจะไปดูดหลอด grimace shake อะมันเท่อะเข้าใจปะ
เออ
โอ้นายใช้หลอดร่วมกับใครก็ไม่รู้
เฮ้ย อย่าบอกนะว่านายก็เรียไปแล้วอะ
ฉันทำยิ่งกว่าเรีย
เลด
กัด
<laughs>
เรดค่ะ ไปครับผม ตรงนี้เราต้องใช้ตัว ละครของฉันประ
เฮ้ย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 
มาณแค่ 5-6 ตัวเท่านั้นแต่ฉัน
อยา
summon มาเป็นล้านอะ เอาล่ะมาถึงวิธีการใช้โคลนเพื่อเช็คว่ากระจกมันจริงหรือเปล่าได้ดิ
เอาจริงไหมนี่
เฮ้ยอันนี้ไม่จริง
ฉันเห็นมันติดอยู่อะ
แฮ่เฮ้ยเจ๋งอ่ะ อันนี้ใช่เปล่าอันนี้ใช่เปล่า
อันนี้ไม่จริง
เอ้า
เอ้า
ฝั่งนี้
โอเค
เอ้า
กระจกแตก
เดี๋ยว
อุ้ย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 เฮ้ยจุ๊บแจง
คือมันไม่เหมือนกันเหรอ
จุ๊บแจง
อันนี้
อันไหนไหน
นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้มามามา
เฮ้ย
ไปได้หมดนี่ทุกคนมันเหยียบ
ไม่หมดไม่หมด
ได้หมดเลย
ไม่หมดไม่หมดมัน
อ้าว
เห็นไหมว่ามันมีกระจกแตก
มันเหยียบได้หมดเลยจริงๆโดนมาเลย แต่อย่าเหยียบซ้ำกันมันจะแตก
เอ้าไม่ได้มันไม่หมด
เอ้า ทุกคนพี่ไม้หลอกเราเมื่อกี้พี่ไม้น่าจะดวงอ่ะฉันว่า รึบ
อืม
รึบ
ผมได้แล้ว
รึบ อันสุดท้ายอันไหนเนี่ย เจ้าโคลนช่วยเช็คให้พ่อที
โดดมาเลย
ฮึบฮึบโอเคอันนี้เนี่ย
โดดมาเลย
อ้าวไม่ใช่พี่โบ
<laughs>
<laughs>
คือถ้าคุณโดดเร็วอ่ะเออถ้าคุณโดดเร็วมันจะผ่านเลย
ก็อุตส่าห์โดดให้แล้วอ่ะ
เฮ้ย
คุณโดดช้ามันก็อย่างเงี้ยแหละ
พวกแย่ อย่านะ
ไม่มีใคร
<laughs>
checkpoint แล้วครับผมไป
เขาทำอะไรเลย
เอาล่ะค่อยๆไป
กัน และแล้วก็มาถึงด่านที่15เขาบอกว่าให้เลือกเลยว่าเราจะเอารวนไหนฉันชอบสีแดง วู้เอาเอ้ย
เอาตายโอเคไปสีฟ้าเอาตายด้วยเอา
โอเค อ้าวตายอยู่ดี
เอา ไม่ตายอ่ะ
เฮ้ยหรือว่า เราต้องเอาตัวโคลนลงไปเช็คก่อนปะ
ฉันเช็คแล้วมันเข้าสีแดง
เฮ้ย
อ้าว
ได้อะ
ฉันเข้าสีฟ้าได้แต่ละคนไม่เหมือนกั
ฉันลงแดง อ๋อ
น เย
อ๋อ
้ และนี่ก็คือการใช้เจ้าตัวก๊อปปี้ของเรานะคะเพื่อผ่านด่านนะแล้วก็มาถึงเส้นชัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วจะบอกว่าเขาเนี่ยก็จะมีการอัปเดตด่านนี้เข้ามาเรื่อยๆนะคะแต่บอกเลยว่าด่านนี้มันสั้นไปหน่อยเนาะทุกคนเนาะ
ใช่อยากเล่นอีก่อ่ะเนาะ
ใช
อยากให้มีด่านที่มันดูท้าทายกว่านี้แบบใช้ตัวโคลนแล้วก็ทำแบบเป็นกระสุนวงจักรแล้วก็โอ้โหเลื้อยไปเลื้อยมาเข้ารูบินได้อะไรอย่างเงี้ยใช้จรวดไอพ่นน่ะได้ป่ะ
โอ้โหงั้นไม่ต้องเล่นแล้วมั้งอับบี้อ่ะ
<laughs>
นายมันบ้าการ์ตูน
และถ้าใครชอบเกมนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยนะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye
บ๊ายบา
บาย
ย
บายบาย
ฉันกำลังสร้างกองกำลังของฉัน
เราใครจะเป็นตัวโคลนที่สูงที่สุด ฉันมาละ ดูความสูงระดับของฉันโอ้ย
เพื่อนดูดูดู
นี่ตัวโคลนของฉันสูงระดับนี้เลยมีใครกล้าสู้เปล่า เฮ้ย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 
ได้ดิ
มองต่ำลงไปอุ้ยเจอสล็อต
โอ้โห
อุ้ยดีด
ดูพี่ไปเฮ้ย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 เกิน
ทำไมเหรอตกแล้ว
โอ้โห พวกนายโอเคฉันยอมแพ้ฉันไม่เล่นกับนายละ ฉันไม่เล่นกับนาย
นายโดดลงไปเลย
ฮ่าฮ่า
แล้วฉันไม่เล่นกับนายแล้วเฮ้ย นายทำอะไรอ่ะ
ยอมง่ายจัง
<laughs>
บ่องอีกเร็วๆหน่อยพี่โม
แป๊บ
โอเค ผ่านประตูแรกมาได้แล้วประตูต่อไป ว้า
อุ้ย
ยโอ้โห jump scare โคตรโอ้โหแล้วดูมันเอาหน้าจ่อประตูพี่ไม้เลยแล้วพี่ไม้จะออกยังไงอะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ โห
เปิดปุ๊บเจอปั๊บเปิดปั๊บเจอปุ๊บ
เออฉันออกไงเนี่ย มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว